ในเช้าที่อากาศแจ่มใส แดดอ่อนๆ ลมเย็นส่วยๆ ถึงอากาศสิดีปานใด แต่ในใจบักเหลี่ยมก็ยังฮ้อนวืดๆ แค้น กูแค้น กูแค้นหลาย กูแค้นอีแต๊ดหลาย อีแต๊ด อีแต๊ด นี่ นี่ อีแต๊ด มึงเจอกูแท้ อีแต๊ด อีแต๊ด ไอ้หยา ก้นขี้ทั่งมับ เอ้ย บักเหลี่ยม มึงเฮ็ดหยังของมึงวะ มึงสิลอบปลงพระชนม์กูบ่ เอ้ย ใจเย็นๆ เพื่อน กูบ่ได้ตั้งใจ <laughs> เบิ่งบักพวกสมองสองอันบาดมันผิดกัน ตีกันเลยสู ตีกันเลย ตีกันเลย ฮ่าฮ่า พวกบ้า อีแต๊ด ฉันผิดอะไร เฮ้ย กูสูนคักแล้วมื้อนี้ จากเหตุการณ์นี้ก็เฮ็ดให้บักเหลี่ยมทั้งเจ็บทั้งแค้น อยากฮ้องอยากไห้ ฮะ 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 อิหยังแวบๆ เอ้ย อีแต๊ดลูกยายติง ติงกับแต๊ดบวกกันเป็นติงแต๊ด เป็นหยังโชคชะตาคือเข้าข้างแต่คนสุดหล่อสุดเท่ สุดเพอร์เฟกต์คือเฮาแท้วะ เฮ้ย บ่าวอาหลงคือนานย่างกายทางแท้วะ เฮ้ย คนหล่อก็ท้อเป็น ฮึ อีแต๊ดมักบักอาหลง แอบรักเขาข้างเดียวก็เหมือนมะม่วงดิบที่คนเด็ดมากิน ไม่มีทางที่จะเหิมและสุก คำคม จะคมกี่โมงวะ กูเพลีย กะซ่าง คมบ่คมกะเรื่องของมัน แต่ว่ากูฮู้ความลับของอีแต๊ด ฮือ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 